เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2504 ในขณะนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์มีพระชันษาเพียง 9 ปี ได้ประทับบนรถไถซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงสอนขับด้วยพระองค์เอง บนแปลงนาสาธิตโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาภายในพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เพื่อส่งเพาะพันธุ์ข้าวไปใช้ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีถัดไป เจ้าชายพระองค์น้อยได้ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระราชบิดาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ เมื่อเจริญพระชันษาขึ้นพระราชบิดาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทรงศึกษาด้านการทหาร โดยทรงเข้ารับการศึกษาเตรียมทหารที่โรงเรียนคิงส์นครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียเมื่อพุทธศักราช 2513 ด้วยมีพระอุปนิสัยโปรดความมีระเบียบวินัยและสนพระทัยในกิจการของกองทัพอยู่เสมอ จากนั้นทรงเข้าศึกษาในวิทยาลัยการทหารชั้นสูงที่วิทยาลัยการทหารดันทรูนกรุงเคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลีย หลักสูตรของวิทยาลัยการทหารแห่งนี้แบ่งออกเป็น2ภาคคือภาควิชาการทหารรับผิดชอบและดำเนินการโดยกองทัพบกออสเตรเลีย ส่วนภาควิชาสามัญทรงเลือกศึกษาต่อในสาขาอักษรศาสตร์ระดับปริญญาตรีซึ่งมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์รับผิดชอบการวางหลักสูตร เมื่อพุทธศักราช 2519 ทรงสำเร็จการศึกษาจากประเทศออสเตรเลียและเสด็จนิวัตประเทศไทย ทรงเข้ารับราชการทหารกระทรวงกลาโหมและทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ 46 ทรงเข้าศึกษาด้านนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จนทรงสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 2 จากนั้นทรงศึกษาที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรแห่งสหราชอาณาจักรเมื่อพุทธศักราช 2533 ขณะเดียวกันยังทรงสนพระทัยด้านอากาศยานและการบินด้วยจึงทรงเข้ารับการฝึกอบรมพิเศษหลายหลักสูตรทั้งเฮลิคอปเตอร์ไปจนถึงเครื่องบินปีกติดลำตัวเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงแบบ F5 และเครื่องบินใบพัดแบบมาร์คเคตตี้มิได้ทรงละเลยการฝึกบินแบบใหม่ๆด้วยทรงพระปรีชาสามารถด้านการบินจึงทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินแก่กองทัพอากาศ จากเจ้าฟ้าสู่มกุฎราชกุมาร เมื่อพระราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเจริญพระชันษา 20 ปี พระราชบิดาจึงมีพระบรมราชโองการประกาศสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 ในการพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงถวายสัตย์ปฏิญาณ ซึ่งแสดงถึงน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงมุ่งมั่นบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อชาติบ้านเมืองและประชาชนชาวไทยดังความว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกระทำสัตย์ปฏิญาณสาบานต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย เฉพาะพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เฉพาะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ท่ามกลางสันนิบาตนี้ว่า ข้าพเจ้าผู้เป็นสยามกุฎราชกุมาร จะรักษาเกียรติยศและอริยศักดิ์ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไว้ด้วยชีวิต จะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่างโดยเต็มกำลัง สติปัญญา ความสามารถ และโดยความเสียสละ เพื่อความเจริญสงบสุขและความมั่นคงไพบูลย์ของประเทศชาติไทย จนตราบเท่าชีวิตร่างกายจะหาไม่ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต นับเป็นปีที่ 6 แห่งการเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 จากนั้นอีก1 เดือนกับ 18 วัน ในวันที่ 14 และวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2495 เป็นพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ทรงมีพระเชษฐภคินีหนึ่งพระองค์ คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และพระคณิษฐภคินีสองพระองค์ คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เมื่อเจริญพระชนมายุ 26 พรรษา มีพระราชศรัทธาออกพระผนวดในพระพุทธศาสนา ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2521 จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปประทับ ณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร เป็นเวลา 15 วัน แล้วจึงทรงลาสิกขาวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2521 หลังจากนั้นทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในและต่างประเทศโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจด้านต่างๆ เมื่อปีที่ผ่านมาทรงสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้คนไทยร่วมกันเพื่อแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดีที่มีต่อพ่อของแผ่นดินและแม่ของแผ่นดินในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad วันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 พร้อมกับกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่วันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 โดยมีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงร่วมกิจกรรมพร้อมกับประสบกนิกรทั้งในและต่างประเทศผนึกกำลังใส่เสื้อสีเหลืองและสีฟ้าปั่นจักรยานจนได้รับการยกย่องจากกินเนสบุ๊กบันทึกเป็นสถิติโลก ในพระราชอิสริยยศแห่งมกุฎราชกุมารช่วงเวลากว่า 40 ปีที่ผ่านมาทรงแบ่งเบาพระราชภาระพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ด้านต่างๆรวมถึงพระราชพิธีสำคัญของชาติ นอกจากนี้ยังพระราชทานพระราชวโรกาสให้บุคคลสำคัญของต่างประเทศเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเยือนประเทศไทยอยู่เสมอ พระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ทรงวางพระองค์ในฐานะที่ทรงเป็นพระราชบิดา ทรงอบรมสั่งสอนพระราชโอรสและพระราชธิดาให้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ทางด้านการทหารการกีฬาและการปกครอง ส่วนในฐานะพระราชโอรสของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 ก็ยังทรงเป็นแบบอย่างของการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อพระราชบิดาและพระราชมารดาอย่างหาใดเปรียบได้